เหตุการณ์ชุลมุนแยกบางนาหลังกลุ่มคณะราษฎร 63 ประกาศยุติการชุมนุมช่วง 2 ทุ่มเมื่อวันที่ 18 ตุลาคมที่ผ่านมาโดยปรากฏภาพกลุ่มคนขว้างปาก้อนหินทำลายป้อมตำรวจและเข้าไปพังห้องควบคุมจราจรจนทำให้ผู้ชุมนุมคนอื่นๆต้องเข้ามาห้ามปรามก่อนแยกย้ายกันไปซึ่งในภาพพบมีบุคคลที่สวมเสื้อช็อปของสถาบันอาชีวะจึงทำให้เกิดคำถามว่านี่เป็นการผสมโรงสร้างสถานการณ์หรือเข้าร่วมชุมนุมด้วยการใช้ความรุนแรงหรือไม่ ทีมขับข่าวครบประเด็นจึงเข้าไปติดต่อยังแอดมินเพจฟันเฟืองธนบุรีได้รับการยืนยันว่ากลุ่มอาชีวะมีกฎระเบียบเพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติในการร่วมชุมนุมอย่างชัดเจน 7 ข้อ เช่นทุกโรงเรียนทุกสถาบันต้องตัดเรื่องส่วนตัวห้ามพูดเรื่องตีกันในม็อบเด็ดขาดห้ามทำร้ายตำรวจและสิ่งของแม้จะมีการเข้าสลายการชุมนุมซึ่งกลุ่มอาชีวะจะทำหน้าที่พาผู้ชุมนุมออกจากพื้นที่ก่อนและจะถอยเป็นกลุ่มสุดท้ายที่สำคัญห้ามพกอาวุธเข้ามาในที่ชุมนุมรวมถึงเมื่อมีเหตุนอกเหนือการควบคุมจะใช้วิธีช่วยกันจับผู้ที่ก่อเหตุส่งเจ้าหน้าที่หรือส่งให้กาดผู้ชุมนุม แอดมินเพจฟันเฟืองธนบุรียืนยันการร่วมชุมนุมไม่ใช่เพราะความเท่แต่เพราะมีอุดมการณ์และต้องการลบภาพไม่ดีของเด็กอาชีวะโดยจะทำให้เด็กอาชีวะเลิกตีกัน นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่กลุ่มฟันเฟืองธนบุรีเข้าร่วมการชุมนุมแต่ตลอด 10 ปีที่ผ่านมาพวกเขาออกมาเคลื่อนไหวโดยตลอดซึ่งส่วนหนึ่งจะร่วมทำหน้าที่โบกรถยกข้าวยกน้ำแจกผู้ชุมนุมและร่วมเป็นการ์ดหากเวทีร้องขอเพื่อช่วยดูแลความปลอดภัยให้กับขบวนชุมนุมพร้อมหวังจะเป็นแรงขับเคลื่อนให้เด็กอาชีวะเลิกตีกันให้สังคมมองในแง่บวกมากขึ้นกว่าที่ผ่านมากมลเนตร นวลจันทร์ สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน